JINBEI EF Panel 20 ไฟ LED พกพาสำหรับถ่ายภาพและวิดีโอ สวัสดีครับ ผมก๊อตนะครับผมวันนี้จะมารีวิวไฟ JINBEI นะครับ EF Panel 20 ไฟ LED แบบพกพาเพื่องานถ่ายภาพและวิดีโอนั่นเองนะครับผมมาซึ่งไฟตัวนี้นะครับผมที่อยู่กับผมก็เป็นไฟของยี่ห้อ JINBEI นั่นเองนะครับผมซึ่งก็เป็นรุ่น EF นะครับผม Panel 20 นั่นเองนะผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขามีอะไรที่แบบน่าสนใจกันบ้างนะครับผมอ่ะสิ่งแรกนะครับผมที่เราจะเห็นเลยนะครับผมก็จะพูดถึงเลยก็คือหลอดไฟนะผมหลอดไฟที่เขาใช้นะผมในไฟ LED ตัวนี้มีด้วยกันนะครับผมทั้งหมด 308 ดวงนั่นเองนะผมซึ่งเมื่อคืนผมได้นั่งนับมาเป็นที่เรียบร้อยนะ1 2 3 4 5 อันแน่ก็นับได้ 308 ดวงถ้วนนั่นเองนะครับผมไม่มีขาดไม่มีเกินนะฮะแล้วก็ไฟ LED ตัวนี้นะผมก็ใช้กำลังไฟนะผมอยู่ที่ 20 วัตต์นั่นเองนะครับผม แล้วก็เป็นไฟที่สามารถใช้งาน Indoor ก็ได้ Outdoor ก็ได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีค่าความสว่างของไฟนะผมอยู่ที่ 5,400 รูปีแฮ่ 5,400 รูเปียแฮ่ 5,400 ลูเมนถูกต้องแล้วนั่นเองนะผมก็คือค่าความสว่างอยู่ที่ 5,400 ลูเมนนั่นเองนะผมก็ให้ค่าความสว่างมาถือว่าค่อนข้างที่จะสว่างเลยนะแล้วก็มีค่าสีของไฟนะผมก็คือเป็นสีที่ใกล้เคียงกับสีจริงนั่นเองก็คือค่า CRI ที่ 95 นั่นเองนะผมซึ่งค่า CRI เนี่ยก็คือเป็นค่าใกล้เคียงสีจริงของสีที่ตาเรามองเห็นจริงๆนั่นเองนะครับผม ก็ให้มาที่ 95 เนี่ยผมถือว่าเยอะเลยนะเพราะว่าถ้ายิ่งมีค่า CRI เยอะก็ใกล้เคียงสีจริงเยอะนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต่อมานะผมก็จะมาดูกันที่เขามีอะไรมาให้บ้างนะผมในตัว body ของเขานั่นเองนะฮะซึ่งเนี่ยที่เราเห็นเลยนะครับผมนี่เลยก็คือเป็นบันดอนั่นเองนะผมบันดอแบบบานพับมาให้ด้วยกัน4บานนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัวในการใช้ปรับทิศทางของแสงได้นั่นเองนะครับผมหรือว่าเราจะทำให้แสงกระจายแคบลงแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับผมหรือว่าจะเปิดกว้างเพื่อกระจายแสงให้กระจายแบบกว้างๆก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แถมมาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนะครับผมเวลาที่เราใช้ไฟ LED นะครับผมเปิดหน้าหรือว่าส่องหน้าเราหรือว่าถ่ายวีดีโออะไรแบบนี้ฮะอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มี soft filter นะครับผมก็จะทำให้แสงที่ออกมาเนี่ยดูแข็งนั่นเองนะครับผมซึ่งในไฟ LED ตัวนี้นะครับผมเขาก็มี soft filter แถมมาให้ด้วยนั่นเองนะครับผมนี่ก็ทำให้แสงไฟที่เราได้จากไฟ LED ตัวนี้ครับมีความ soft แล้วก็กระจายทำให้แสงนุ่มนวลขึ้นไม่แข็งนั่นเองนะผมแล้วก็เวลาเราส่องหน้าเราหรือว่าทำการไลฟ์ถ่ายวีดีโอถ่าย vlog ต่างๆเนี่ยครับก็จะไม่แสบตาเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนะครับผมไฟตัวนี้นะฮะก็มีจอนะครับผมเป็นจอนะครับผม LED แบบนี้เลยมาแสดงผล ให้เราดูนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแสดงค่าแบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมค่ากรุ๊ปแล้วก็ช่อง Channel นะครับผมในการใช้งานนะครับผมแล้วก็สถานะการปรับความสว่างของไฟนั่นเองนะผมก็เขาจะบอกหมดเลยนะครับผมบนหน้าจอแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็มีการปรับนะครับผมความสว่างของไฟหรือว่าการหมุนปรับต่างๆนะครับผมผ่านระบบปรับแบบหมุนแบบนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวในส่วนของปุ่มควบคุมต่างๆเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงนะครับผมว่าเขาใช้งานยังไงโอเคนะครับผมแล้วก็ไฟตัวนี้อย่างที่บอกนะครับผมเขาสามารถนำไปใช้ทั้งในงานสตู indoor หรือว่า outdoor ก็ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งเขาก็สามารถที่จะใช้งานผ่านสายอะแดปเตอร์นะครับผมที่เขาแถมมาให้นั่นก็คือสายอะแดปเตอร์ DC นั่นเองนะผมก็สามารถที่จะใช้ได้ผ่านสายนี้เสียบไฟบ้านโดยตรงใช้ได้เลยนั่นเองนะครับผมนี่และอีกอย่างนะผมก็สามารถใช้งาน outdoor ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งบอกเลยว่างาน outdoor นะผมเราก็ใช้แบตเตอรี่นะผมเป็นแบตเตอรี่แบบซีรีส์ NPF 970 นั่นเองนะผมซึ่งในชุดนี้เขาก็แถมมาให้ด้วยนั่นเองนะผมคุณก็สามารถที่จะแบบนำแบตเตอรี่มาใส่ตรงนี้ได้แล้วก็เปิดใช้งานได้นะผมซึ่งบอกเลยนะผมว่าการใช้งานผ่านแบตเตอรี่นะครับสามารถใช้งานได้สูงสุด 3 ชั่วโมงเลยนั่นเองนะผมถือว่าการใช้งานยาวๆเนี่ยเพียงพอเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนะผมว่าเขามีข้อต่อมาให้แล้วก็สามารถต่อกับอะไรได้บ้างนั่นเองนะผมซึ่งข้อต่อนะผมที่เขามีมาให้นะครับนี่อยู่ทางด้านท้ายด้านล่างของตัวไฟนะผมก็สามารถที่จะอย่างแรกเลยสามารถที่จะปรับก้มเงยได้นั่นเองนะผมนี่แบบนี้เลยนะครับนี่สามารถปรับก้มเงยปรับมุมของไฟได้นะครับผมแล้วก็นี่เลยครับผม สามารถที่จะต่อนะครับผมขาตั้งไฟขาตั้งกล้องได้เพราะว่าเขามีรูน็อตที่แบบเกลียวมาตรฐานนั่นเองนะครับผมสามารถต่อได้เลยนะครับและอีกอย่างนะครับผมเขามี shock mount มาให้ด้วยนั่นเองนะครับผมนี่คือ shock mount shock mount เอาไว้ทำอะไร shock mount นะครับผมเอาไว้ใส่กับ hot shoe หัวกล้องนั่นเองนะครับผมซึ่งเวลาเราไม่มีขาตั้งไฟหรือว่าขาตั้งกล้องนะครับผมก็สามารถนำไปเสียบต่อกับ hot shoe หัวกล้องได้นั่นเองนะฮะแล้วก็หมุนไขให้แน่นนะครับผมเพื่อใช้ในการเป็นไฟติดหัวกล้องนั่นเองครับผมเป็นไงครับคุณสมบัติดีมากเลยนะผมแล้วก็อีกอย่างนะครับผมที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือ body ของเขาครับ body ของเขานะครับผมทำมาจากพลาสติกนะครับผมพอลิเมอร์นั่นเองนะครับผมเป็นพลาสติกที่มีความแข็งแรงทนทานกันความร้อนได้ดีนะครับผมแล้วก็มีช่องนี้ฮะระบายอากาศให้ด้วยนะผมนี่คือเขาทำมาให้เยอะมากเลยนะเพราะว่าเวลาเราใช้ไฟตัวนี้นานๆนะครับผมเขาก็จะมีความร้อนใช่ไหมครับเขาก็จะต้องมีช่องระบายอากาศเยอะเพื่อทำให้การระบายความร้อนเนี่ยในเวลาที่เราใช้ไฟนานๆเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับผมไม่ทำให้ตัวไฟหรือว่าแผงไฟข้างในเนี่ยเกิดอาการร้อนจนเกินไปนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมแล้วก็ตัว ไฟนะผมตัวนี้นะผมก็มีน้ำหนักแค่เพียง
Okay.
420 กรัมเท่านั้นนั่นเองนะผมซึ่งเวลาเราถือมือเดียวอย่างเงี้ยหรือว่าใส่กับขาเวลาเราต้องการถือเปิดหน้าในงานต่างๆหรือว่างานอีเวนต์ต่างๆนะครับผมเพื่อส่องให้กล้องโฟกัสนางแบบอะไรเงี้ยหรือว่าถ่ายวีดีโอเงี้ยก็จะทำให้เราถือได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่เมื่อยด้วยเพราะว่าเบามากเลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนะครับผมในตัวของการควบคุมอาจจะเป็นช่องกรุ๊ปแล้วก็ช่อง channel เนี่ยคือเขาสามารถใช้กับรีโมทเสริมได้นั่นเองนะครับผมซึ่งรีโมทเสริมของเราเนี่ยก็มีจำหน่ายไว้ด้วยนั่นเองนะผมก็ใช้เป็นคลื่นสัญญาณนะผม 2.4 เลยสามารถที่จะซื้อรีโมทเสริมได้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการใช้งานปุ่มต่างๆนั่นเองนะครับผมว่าเขามีการใช้งานควบคุมปุ่มต่างๆเนี่ยได้ยังไงกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูการควบคุมปุ่มการใช้งานต่างๆกันเลยครับโอเคนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือแบตนะครับผมเป็นแบตเตอรี่ที่ใช้กับไฟนะครับผมตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นแบตซีรีส์นะครับผม NPF 970 นั่นเองนะครับผมก็มีหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวเราจะนำมาต่อกับไฟตัวนี้ให้ดูนะครับผม นี่นะครับวิธีต่อก็ง่ายๆนะครับผมสไลด์เข้าไปปั๊บเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการควบคุมนะครับผมปุ่มต่างๆนะครับผมบนไฟ LED ดวงนี้กันนะครับผมอย่างแรกนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องมาดูนะครับผมว่าปุ่มต่างๆเนี่ยเขาควบคุมยังไงกันบ้างเอาอันแรกเลยนะครับผมปุ่มแรกก็คือปุ่มเปิดปิดแล้วก็ปุ่มเซตนั่นเองนะครับผมซึ่งพอเราใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วเวลาเราจะเปิดใช้งานนะครับก็ง่ายมากๆนะก็แค่กดปุ่มเปิดหรือว่าปุ่มเซตเนี่ยค้างไว้นั่นเองนะครับผมนี่ไฟก็จะติดแล้วนั่นเองนะครับแบบนี้นะครับ นี่ฮะส่วนต่อมานะครับผมเวลาเราจะปิดปุ่มหรือว่าปิดใช้งานไฟนะครับผมก็ให้กดปุ่มเดิมนะผมก็คือปุ่มเซตปุ่มที่1นั่นเองนะครับตามนิ้วผมเลยนะค้างไว้นะครับผม 1-3 วิไฟก็จะปิดแล้วนะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับผมทีนี้เราก็มาเปิดไฟปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าปุ่มนี้เขาสามารถตั้งค่าอะไรได้อีกนั่นเองครับผมซึ่งในปุ่มเซตนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเปิดปิดไฟได้แล้วนะครับผมก็สามารถที่จะมาควบคุมค่าเควินได้ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งค่าเควินของไฟดวงนี้นะครับผมก็สามารถปรับได้ตั้งแต่ 2,700 นะครับผมถึง 6,500 เควินนั่นเองนะครับผมซึ่งก็อยู่ในโทนของโทนอุ่นแล้วก็โทนเย็นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาปรับค่าเควินให้ดูกันเลยนะครับผมโอเคเวลาเราจะปรับค่าเควินนะครับเราก็กดปุ่มเซต1ครั้งนะครับค่าเควินจะกระพริบนะครับผมเพราะตรงค่าเควินกระพริบปุ๊บเราก็สามารถหมุนปรับค่าเควินได้ทันทีนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามากดอีกครั้งหนึ่งเพื่อปรับค่าเควินกันบ้างนะครับนี่ครับเราก็หมุนปรับได้เลยนะครับผม ค่าเควินก็ 2,700 นะครับผมก็จะเป็นโทนอุ่นนั่นเองนะผมก็จะเป็นไฟแบบสีส้มนั่นเองนะครับแบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาปรับค่าเควินให้ไปทางโทนเย็นกันบ้างนะเราก็มากดปุ่มเซตนั่นเองนะครับ ปุ๊บ1ครั้งแล้วเราก็นี่ฮะปรับมาทางโทนเย็นกันบ้างครับปรับมาที่ 4,000 เควินกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูว่าไฟจะออกมาเป็นสีแบบไหนนั่นเองนะครับนี่ฮะไฟจะออกมาเป็นแบบสีโทนแบบกลางๆนั่นเองนะครับผมก็แบบนี้เลยนะครับผมอันนี้อยู่ที่ 4,000 เควินนะทีนี้เราก็จะปรับไปที่สุดเลยนะผม 6,500 เคลวินนั่นเองนะครับ กดเซต1ครั้งแล้วเราก็ปรับไปที่ 6,500 เคลวินนะครับผม ก็จะได้ไฟเป็นโทนแบบนี้ก็คือเป็นโทนเย็นนั่นเองนะครับผมมีสีขาวนั่นเองนะครับออกโทนเย็นนั่นเองนะครับผม แบบนี้นะครับผมก็เป็นการปรับค่าเคลวินนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับผมก็จะเป็นการปรับช่อง Channel ช่องกรุ๊ปนั่นเองนะผมก็จะมีปุ่มนะครับผมบอกอยู่ว่าตัวปุ่มนี้เขาไว้ปรับอะไรนั่นเองนะผมก็จะเขียนไว้นะครับผมเป็น GR กับ CH นั่นเองนะครับผม CH ก็คือ Channel นะครับผมส่วน GR ก็คือกรุ๊ปนะครับผมแล้วก็ช่อง Channel นะครับผมในไฟ LED ดวงนี้นะครับผมมีด้วยกันทั้งหมดนะครับผม16 ช่องนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ไล่ตั้งแต่ 0 ถึง 15 นั่นเองนะครับส่วนช่องกรุ๊ปนะครับผมก็มีด้วยกันทั้งหมด 10 กรุ๊ปนะครับก็ได้ตั้งแต่กรุ๊ป A จนถึงกรุ๊ป J นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาปรับใช้งานตรงช่อง Channel กับช่องกรุ๊ปกันบ้างนั่นเองนะครับเราก็ทำการนะครับผมกดปุ่มปรับนะครับผมช่อง Channel กับช่องกรุ๊ปนะครับ1ครั้งครั้งแรกนะครับผมที่เรากดก็จะเป็นการปรับช่อง Channel ครับตรงช่อง Channel จะกระพริบนะโอเคกดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บเขาจะกระพริบเราก็สามารถปรับช่อง Channel ได้แล้วนั่นเองนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นการปรับตั้งแต่ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่อง 5 ช่อง 6 ช่อง 7 ช่อง 8 ช่อง 9 ช่อง 10 ช่อง 11 ช่อง 12 ช่อง 13 ช่อง 14 ช่อง 15 ช่องสุดท้ายก็คือช่อง 15 โอเคนะครับผมก็ได้ทั้งหมด 15 ช่องนั่นเองนะครับผมเรากด1ครั้งเราก็มาดูครับว่าเราจะใช้ช่องไหนผมจะใช้ช่อง 3 นั่นเองนะครับพอเขากระพริบเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะหยุดเองนะครับผมหรือว่าเราก็สามารถกดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เขากระพริบแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเปลี่ยนมาเป็นช่องการปรับที่กรุ๊ปได้นั่นเองนะครับผมโอเคเราจะมาปรับกรุ๊ปใช่ไหมครับเราก็กด1ครั้งแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อมาช่องกรุ๊ปนะครับผมเราก็สามารถปรับกรุ๊ปได้แล้วทีนี้ผมก็จะใช้กรุ๊ป E แล้วกันพอเราปรับกรุ๊ปเสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้เขากระพริบจนหยุดแบบนี้นะครับผมทีนี้นะฮะเราก็สามารถใช้ช่อง Channel ช่องที่ 3 ได้นะครับผมแล้วก็ช่องกรุ๊ปช่อง E ได้นั่นเองนะครับผมก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนั่นเองนะผมก็อย่างที่บอกนะครับผม Channel กับกรุ๊ปเนี่ยก็สามารถใช้งานกับรีโมทเสริมได้นั่นเองนะผมก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนะครับผมที่ขาดไม่ได้ก็คือปุ่มหมุนปรับความสว่างของไฟนั่นเองนะครับผมหรือว่าปุ่ม dial ตรงนี้นะครับเราสามารถปรับความสว่างไฟตัวเนี้ยได้นะผมตั้งแต่ 1% ถึง 100% เลยนะผมตอนนี้ผมปรับมาที่ 1% อยู่นะครับเดี๋ยวเราให้ดูนี่คือ 1% นั่นเองนะครับผมนี่คือ 1% ทีนี้เราจะปรับไปที่ 100% นะเดี๋ยวเราจะหมุนมา 100% มันจะสว่างจ้าซะเหลือเกินจริงๆนะครับผมเดี๋ยวปรับมาที่ 100% ครับปึ๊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 บนี่ครับคือ 100% นะฮะจาก 1% ถึง 100% สว่างไหมครับแสบตาไหมครับตากล้องน่าจะแสบตาอยู่นะครับ
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด
โอเคครับเดี๋ยวเรามาลดลงลดลงครับก็เป็นการปรับแบบละเอียดนะครับแบบหมุนมันจะละเอียดมากเลยนะครับแบบนี้คุณสามารถทีละ1ทีละ 1% ได้เลยนะครับผมโอเคเรามาปรับที่ 1% นะ อันนี้ก็เป็นการใช้งานปุ่มต่างๆนะครับผมบนตัวของไฟ LED ดวงนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวส่วนต่อมานะผมเราก็จะมาพูดถึงว่าไฟ LED ตัวนี้เขาสามารถใช้งานแบบไหนกันบ้างนะครับผมก็เท่าที่ได้ลองใช้งานนะผมก็คือสามารถที่จะใช้งานทั้ง Indoor Outdoor ได้นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานถ่าย Vlog งานถ่าย YouTube หรือว่างานถ่ายแบบ Variety ต่างๆนะครับผมก็สามารถที่จะใช้งานเพื่อเปิดหน้าพิธีกรหรือว่านางแบบเนี่ยให้สว่างขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็การถ่ายภาพนะครับผมก็จะเน้นไปทางของการถ่ายเปิดหน้ามากกว่านะผมเพื่อให้กล้องเนี่ยได้โฟกัสตัวแบบได้ชัดเจนมากขึ้น หรือว่าหน้าแบบได้ชัดเจนขึ้นนั่นเองนะครับผมถ้ายกตัวอย่างเช่นก็งานถ่ายตามพิธีการ wedding ตอนเย็นอย่างเงี้ยครับเวลาเขาเดินพิธีการต่างๆนะเจ้าบ่าวเจ้าสาวเดินมาปุ๊บไม่มีไฟเปิดหน้าเราจะโฟกัสหน้าไม่ได้เลยนะครับผมเราก็ต้องมีไฟ LED เนี่ยหรือว่ามีผู้ช่วยเนี่ยคอยถือไฟ LED ให้เปิดหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเรานั่นเองนะครับผมต่อไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะไปรีวิวไฟตัวนี้นะผมกับสถานที่จริงๆเลยนะผมก็จะเป็น outdoor นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะไปทั้งถ่ายภาพถ่ายวีดีโอนะครับผมจากสถานที่จริงกันเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
แล้วตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กันที่เซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราก็มีนางแบบมาด้วยนั่นเองนะครับผมนั่นคือน้องหยกนะฮะ วันนี้เราจะมาทดสอบไฟ JINBEI EF Panel 20 นะครับผมในสถานที่จริงนั่นคือสถานที่ outdoor นั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้เปิดไฟ LED JINBEI ตัวนี้นะครับผม เพื่อส่องสว่างเพื่อเปิดหน้านางแบบนะครับเพราะว่าเรานะครับจะเก็บภาพวิดีโอ โดยที่มีแสงข้างหลังเป็นไฟ LED งานคริสต์มาสนะครับผมที่ทางเซ็นทรัลเวิลด์จัดไว้ให้ฮะ แล้วก็สามารถเปิดหน้านางแบบด้วยไฟอันนี้ได้ แล้วก็อีกอย่างนะครับผมเราก็ได้สามารถที่จะ สร้างสรรค์นะฮะโดยการใช้ไฟนะผมส่องไปทางใดทางหนึ่งของนางแบบเพื่อให้เกิดแสงและเงา เวลาเราถ่ายภาพออกมาดูมีมิติมากขึ้น หรือว่าวิดีโอให้ดู มีลูกเล่นที่น่าสนใจมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเปิดไฟสว่างให้เต็มที่เพื่อถ่ายนางแบบนั่นเองฮะ เดี๋ยวเรากลับไปที่กัน Studio ได้เลยนะครับ
โอเคนะผมก็อาจจะมีคำถามนะผมว่าไฟตัวนี้เหมาะกับใครนั่นเองนะผมก็ไฟ LED ตัวนี้นะครับผมถือว่าเป็นไฟ LED ที่ใช้งานได้ยืดหยุ่นมากนั่นเองนะผมก็ถ้าเป็นสายงานวิดีโอก็จะเป็นการถ่ายนะผมพวกงานวิดีโอที่เป็นงาน Vlog นะผมงานถ่าย YouTube นะครับผมงานถ่ายไลฟ์สดอย่างนี้นะครับผมหรือว่าการถ่ายแบบว่าช่างภาพถ่ายข่าวนั่นเองนะผมหรือว่างานที่เป็นเกี่ยวกับอีเวนต์ต่างๆนะครับผมเพื่อใช้ในการเปิดหน้าพิธีกรให้สว่างขึ้นนั่นเองนะครับผมเพราะว่า บางทีเราไม่มีไฟที่มีน้ำหนักที่เบานะผมหรือว่ามีไฟขนาดใหญ่เราไม่สามารถยกถือไปไหนได้นั่นเองฮะเราก็ใช้เป็นไฟ LED แบบนี้นะครับผมเพื่อพกพาไปไหนมาไหนสะดวกแล้วก็มีน้ำหนักที่เบานั่นเองนะครับผมทำให้เราสามารถที่จะได้ภาพวิดีโอนะครับผมออกมาแล้วหน้าพิธีกรสว่างขึ้นนั่นเองนะผมส่วนในการถ่ายภาพนะครับผมก็จะเป็นการถ่ายภาพแนวแบบอีเวนต์นะฮะคล้ายๆกับการถ่ายวีดีโอนะแต่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพแบบใช้ไฟตัวนี้เพื่อเปิดหน้านั่นเองนะครับผมนางแบบหรือว่าตามงานแต่งต่างๆนั่นเองนะครับผมทำให้กล้องนะครับผมในการถ่ายตอนคืนเนี่ยสามารถโฟกัสหน้าแบบได้นั่นเองนะครับผมหรือว่าใครจะใช้นะครับผมในการถ่าย portrait กลางคืนเพื่อใช้ไฟตัวนี้ครับในการสร้างสรรค์ภาพออกมาให้มี rim light นำไฟตัวนี้ไปทำเปิด rim light ได้นั่นเองนะครับผมก็สามารถนำไป adapt ใช้ได้หลายอย่างมากๆเลยนะครับผมก็ใครอยากเอาไปใช้อะไรก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการให้คะแนนของไฟ LED ตัวนี้กันบ้างนะครับผมสิ่งแรกนะครับผมที่เราจะมาให้คะแนนนั่นก็คือวัสดุและการออกแบบนั่นเองนะครับผมไฟ LED ดวงนี้ผมให้ 9 เต็ม 10 นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ถือว่าการออกแบบนะครับผมแล้วก็วัสดุที่ใช้เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีการออกแบบที่ระบายความร้อนได้ดีนั่นเองนะครับผมก็เลยให้ 9 เต็ม 10 นั่นเองฮะแล้วก็ให้บันดอมาด้วยวัสดุในการผลิตดีด้วยนั่นเองนะผมต่อมาข้อที่2นะครับผมฟังก์ชันในการใช้งานนะครับผมอันนี้ผมให้ 9 เต็ม 10 นะครับผมเพราะว่ามีฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยให้ครบมากๆเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นการปรับนะครับผมค่าความสว่างของไฟแบบละเอียดนะครับผม1 ถึง 100% นั่นเองนะครับผมแล้วก็ปรับเควินนะครับผมได้ตั้งแต่โทนอุ่นนะครับผมไปจนถึงโทนเย็นนั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเลือกใช้ช่องแบบ Channel ก็ได้นะผมหรือว่ากลุ่มก็ได้นั่นเองนะผมก็ใครที่มีอุปกรณ์เสริมก็สามารถใช้งานร่วมกันได้เลยนะครับผมโอเคต่อไปนะผมข้อที่3นะผมก็คือความสะดวกสบายในการใช้งานนั่นเองนะครับผมก็ให้ 9 เต็ม 10 นะครับเพราะว่าความสะดวกสบายในการแบบใช้งานเนี่ยก็คือการพกพาไปไหนมาไหนเนี่ยผมถือว่ามีขนาดที่ไม่ใหญ่มากแล้วก็มีน้ำหนักที่เบาด้วยนะครับผมก็ในการพกพาเนี่ยถือว่าง่ายมากๆสะดวกมากๆครับเราก็เอาแบบนี้นะครับนี่ ตัวข้างเนี้ยครับก็ไม่ได้ใหญ่เท่ากว่ามือผมเท่าไหร่ก็สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกมากขึ้นนั่นเองนะครับผมข้อที่4นะครับผมความคุ้มค่านะครับผมกับไฟ LED ตัวนี้นะครับผมให้ 9 เต็ม 10 นั่นเองนะครับผมทำไมผมถึงให้ 9 เต็ม 10 ผมจะบอกเลยนะครับผมว่าในไฟ LED ตัวนี้นะครับผมเซตของเขานะครับผมคือคุ้มค่ามากๆนะครับผมก็บอกเลยนะผมว่าให้ฟิลเตอร์มาด้วยแบบนี้นะครับผม soft แสงเนาะแล้วก็ให้ barn door มาด้วยนะครับผมในการปรับทิศทางของแสงให้ barn door มาด้วยในการปรับทิศทางของแสงนะครับผมแบบนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมสามารถต่อเข้ากับขาตั้งกล้องขาตั้งไฟก็ได้ด้วยน็อตแบบมาตรฐานนะด้วยรูน็อตแบบมาตรฐานนะครับแบบนี้ แล้วก็สามารถต่อ hot shoe หัวกล้องได้นะครับผมโดย shock mount แบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมในเซตของเขานะครับผมก็แถมแบตเตอรี่มาให้ด้วยนั่นเองนะผมถือว่าคุ้มค่ามากๆครับก็เลยให้9เต็ม10นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไฟ LED ตัวนี้นะครับผมเขาในเซตเขามีอะไรมาให้กันบ้างนะครับผมอย่างแรกนะครับผมก็เป็นตัวนี้เลยนะครับผมไฟ LED นะครับผม EF Panel 20 นั่นเองนะครับผมแล้วก็สิ่งที่เขามีมาให้นั่นเองนะครับผมก็คือตัวบันดอตัว soft filter นะครับผมที่แถมมาให้แล้วก็แบตเตอรี่นั่นเองนะครับผมแน่ NPF 970 นะครับคุณไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนั่นเองนะครับผมซึ่งเขาก็มีมาให้ภายในเซตเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมเมื่อมีแบตเตอรี่แล้วเราก็ต้องมีที่ชาร์จนั่นเองนะครับและนี่ก็คือที่ชาร์จของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับผม NPF 970 นะก็แถมมาให้ด้วยเช่นกันนะครับผมยังไม่หมดนะครับผมเรามีอีกอันนึงนะฮะก็คือเราจะใช้ไฟบ้านใช่ไหมครับนี่เลยครับก็สามารถที่จะเสียบตรงนะครับผมเป็นอะแดปเตอร์ DC นะครับผมคุณสามารถที่จะมาเสียบใช้ไฟบ้านใช้ภายใน indoor ได้นั่นเองนะครับผมเซตของเขานะผมก็รวมหมดนี่เลยนะผมเดี๋ยวผมจะบอกราคานะว่าราคาเท่าไหร่ราคาในเซตนี้นะผมไฟ JINBEI นะผม LED EF Panel 20 นะครับผมราคาอยู่ที่ 3,590 บาทนั่นเองนะผมไฟชุดนี้นะครับผม 3,590 บาทนั่นเองนะครับผมคุณสามารถหาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนั่นเองนะครับผมและอย่าลืมนะครับผมถ้าเป็นของแท้ต้องมีสติ๊กเกอร์ WGI นั่นเองนะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจนะผมก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนั่นเองนะผมหรือว่าใครนะครับผมที่อยากติดตามเพจ JINBEI นะผมก็สามารถเข้ามาติดตามได้ที่ Facebook นะครับผม JINBEI Official Thailand นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวคราวหน้านะฮะผมจะมารีวิวไฟ JINBEI ตัวไหนให้ดูอีกเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามกันได้นะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามในเพจ Facebook ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก๊อตนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ